Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Berg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาพบกับผม BC Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับแนะนำพร้อมรีวิวเนาะ status นะครับผมหินสีแล้วก็ของที่ใช้นะครับสำหรับสายสังฆราชนะครับผมจะเป็นยังไงก็ ไปดูกันเลยครับผม เอาแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาดูทางด้านของ status ก่อนนะครับของสายสังฆราชเนาะ นี่นะครับสายสังฆราชนะครับผมจะอัพเป็น INT นะครับหรือว่า INT นะครับผมแล้วก็อัพ VAT นะครับหรือว่าเลือดนะครับผม INT ผมแนะนำเป็นอัพตันได้ก็ตันไปเลยนะครับ INT เนาะเพราะว่ามันจะเสริมความแรงเวทนะครับ อีกอันนึงก็คือเลือดผมไม่อัพ ประมาณ 150 ถึง 200 นะครับสำหรับ แล้วแต่ใครจะเล่นเนาะหรือใครจะอัพเลือดตัน 300 เลยก็ได้นะครับก็ มันก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็ไม่ได้อันนี้อะไรเนาะ อย่างนึงก็คือ Dex นะครับหรือว่า DX นั่นเองนะครับ ก็ตันได้ก็ตันไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราไล่ไวแล้วก็เพิ่ม MATK ให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะ ก็ หินสีนะครับผมหินสีก็ ผมจะแนะนำเป็นเส้นสีเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่แนะนำเป็นพวกนี้เนาะคือพวกนี้ จะใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนเลยเนาะ ก็ผมแนะนำเป็นน้ำเงิน3นะครับเขียว2นะครับผมนะ หรือ ใครจะใส่เป็น แดงกลางเขียวล้อมก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะใส่เป็นน้ำเงิน3แดง2ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าใส่เป็นน้ำเงิน3เขียว2แบบผมนะครับก็จะได้เป็น MP เนาะป้องกันเวทนะครับแล้วก็ฟื้นฟู MP อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ MATK เวทเจาะเข้าแล้วก็ความแรงเวทนะครับถ้าใส่เป็นน้ำเงิน3เขียว2เนาะ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะใส่อะไรนะครับอยากจะใส่หินสีแบบผมเนาะชิ้นแรกนะครับผมใส่เป็นเคอร์ทิสนะครับผม เคอร์ทิสก็ option ของมันก็คือ skill delay -1 วินาทีนะครับแล้วก็ item delay บวก 0.5 วินาทีนะครับก็คือ เราจะไล่ไวขึ้นนะครับ ไล่ไวขึ้นแต่ว่าเวลาเรากดยากดอะไรมันจะ delay ค่อนข้างที่จะ ช้าลงนะครับช้าลง 0.5 วินาทีนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับเอาไว้ ไล่ไวๆเฉยๆนะครับ หรือใคร คิดว่าตัวเองไล่ไวแล้วไม่อยากจะได้ไล่ไวก็ใส่เป็นนักผจญภัยก็ได้นะครับถ้าได้เป็นสีนี้เนาะหรือจะใส่เป็นสีเขียวก็ได้นะครับนักผจญภัยเนาะ อีกอันนึงเป็น B Rock นะครับ Beef Lock นะ Beef Lock นะครับ Beef Lock เนาะก็อาวุธธาตุแสงบวก 5% นะครับแล้วก็ความแรงเวทแสง 5% นะครับ ทำไมถึงใส่อันนี้รู้ป่ะครับเพราะว่า คือคาถาของเรานะครับคาถาที่เราใช้ก็เป็นคาถาแสงเนาะหรือถ้าใคร ไม่มีงบก็ไม่ต้องใช้คาถาแสงก็ได้นะครับแต่ว่า skill อันนี้ครับ skill ของเราของสังฆราชนะครับมันเป็น skill ธาตุแสงนะครับทุกคน หรือเปล่านี่นะครับ skill นี้นะครับมันก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับก็จะตีแรงขึ้นเนาะ อีกอันนึงนะครับ ที่ผมใช้เนาะก็คือซาเซลนะครับ ซาเซลก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมว่า มันเป็นหินสามัญประจำบ้านอะสำหรับสายนักพจน์กับสายสังฆราชนะครับ ก็ ATK บวก15หน่วยนะครับ ATK บวกอีก 2% นะครับ MATK บวก30หน่วยนะครับแล้วก็ MATK บวกอีก 2% นะครับ ก็ ใส่อันหินอันนี้นะครับผมคิดว่าสำหรับพจน์นะครับใส่คุ้มสุดแล้วนะครับแต่สังฆราชก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับเอา MATK เนาะ อีกอันนึงเป็น เอนีน่านะครับเอนีน่าก็ ATK กับ MATK เพิ่มเล็กน้อยตามเลเวลนะครับ ก็ยิ่งเลี้ยวเยอะแล้วก็ยิ่ง MATK เพิ่มเยอะนะครับแต่ว่า ลบอาวุธลบ 10% นะครับลบเวทลบ 10% เนาะ ก็ผมคิดว่ามันก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะ ผมคิดว่าคงไม่มีใครเอาพระไปตีมาใช่ไหมทุกคน ใช่ปะ ก็น่าจะระเบิดกล่องระเบิดมุทะลุตีเห็ดอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้นเนาะ อีกอันนึงนะครับเป็นหินที่สังฆราชต้องมีนะครับผมบอกตรงนี้เลยนะ ว่าสังฆราชต้องมีไว้ติดตัวเลยก็คือพาราไซอานะครับ MATK บวก20หน่วยเนาะ MATK บวกอีก 3% นะครับ แต่ MATK 3% ทำไมสังฆราชถึงต้องใช้อ่ะพี่ บางคนอาจจะถามนะครับแต่ว่าจริงๆที่เราใส่เป็นพาราไซอาเพราะว่าจะเอาฟื้นฟู MP อัตโนมัติบวก 25% นะครับก็คือ ทำให้เราแบบมานาอมตะเลยนะครับผมทุกคนก็คือมานาใช้ได้แบบรัวๆเลยนะครับดูนะฮะ ดี ปุ๊บนี่เดี๋ยวมานาก็จะฟื้นฟูอีกนะครับผม25% เลยนะทุกคน ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม ยิ่งเราใช้ skill นี้ไปอีกนะครับก็คือ ไม่ต้องกดยาเลยก็ได้นะครับก็ ชิวๆไปเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับสำหรับใครที่อัพเลือดแบบผมนะผมไม่อัพเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น status point อ่ะหรืออะไรอัพเกรดความสามารถพิเศษได้ ประมาณนั้นอ่ะแบบยังไงอ่ะ คืออารมณ์แบบ status ของเราตรงนี้ครับ มันตันจนไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะครับผมก็คิดว่าถ้าผมลงที่เลือดนะครับมันก็เปลืองนะครับผมก็เลย มา ตรงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย BLD อ่ะ BLB อ่ะ มันอ่านว่าอะไรทุกคน แต่มันอัปเกรด light สีน้ำเงินนะครับ หรือว่า มันจะอัปเกรดหินสีสีน้ำเงินของเรานะครับให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ ก็ผ่านไปแล้วกันนะครับ Ignite อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เรามาดูของที่ใช้เลยดีกว่าทุกคน ของที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือคทา เคซาลีนาล็อกนะครับ อัพมาจากคทาพินซีล็อกนะครับผม ก็คทาธาตุแสงนะครับ INT บวก15 หน่วย MATK บวก 20% นะครับผม 20% นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับผมทุกคน แล้วก็ความแรงเวทแสงเพิ่มเล็กน้อยตามเลเวลนะครับ ก็คือดีมากๆนะครับ คือมัน สังฆราชต้องใช้ครับ หรือสำหรับใครไม่อยากจะใช้อันนี้นะครับ ก็ ไปใช้ไม่ใช่ใช้ดิ ไปใช้ ซาโลนะครับคาถาซาโล G3 G2 ก็ได้นะครับ G3 มันของแฮกนะครับทุกคน คาถาซาโล G2 ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่งบน้อยๆนะครับ ก็สามารถใช้เป็น ซาโลสติ๊กได้เหมือนกันนะครับ ก็เวลาไล่ลบ 15% นะครับ ก็ดีดีเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีงบผมก็แนะนำเป็นเคซาลีนาล็อกนะครับ ก็ยัดเป็นเกลุตนะครับผมนะ เกลุตมันดีตรงไหน เพราะว่า มันมี MATK บวก 15% เลยนะทุกคน MATK บวก 15% นะ แต่ว่า skill delay จะบวกไป 1 วินาทีนะครับ แต่ว่า ไอ้ skill delay เนี่ยเราใส่เคอร์ทิสไปแล้วนะครับ ก็เหมือนไม่มีผลนะครับผม เมื่อติดตั้งที่อาวุธ MATK บวกอีก 5% หรือว่า MATK บวก 20% เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ดีสุดๆเลยนะ ถ้า ใครไม่มีงบนะ ก็ยัดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่ายัดเกรุตน่าจะดีสุดแล้วนะครับทุกคนสำหรับสายเวทเนาะ อีกอันนึงนะครับ ชุดผมแนะนำอยู่ 3 ชุดนะครับ ที่สามารถใช้ได้นะ ถ้าแบบไม่มีงบเลยจริงๆนะแบบไม่มีงบมีงบแค่ไม่กี่บาทอะไรเงี้ยครับ มีงบ 100M อย่างเงี้ย10 บาทอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้เป็นไฮลิกเมลได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไฮลิกเมลมัน ATK กับ MATK เพิ่มนะครับ 15% ป่ะ น่าจะใช่นะครับ 10 15%หรือ 10%นี่แหละ 10%น่าจะ 10%นะครับ ATK กับ MATK เพิ่ม10%ถ้าอัพนะครับ ถ้าไม่อัพจะเป็น 8%เนาะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ แต่ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ถูกมากๆ อีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดที่ทำประมาณ 20 wallet นะครับ 15 ถึง 20 wallet อันนี้นะ ก็ ราคาแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าไปว่าเขาขายแพงเนาะ อันนี้เป็นเซตที่ เทรดไม่ได้นะครับ เป็นชุดที่ทำเมืองเคยานะครับ ที่ทำชุดอะไรอะทำชุดอีลาครับทุกคน นั่นเลยครับ ก็คือชุดเอมิดนะครับ เอมิดอันนี้ก็อุ้ยแปดเตือน เอมิดนี่ก็ดีเหมือนกันนะเอมิดน่ะ เอมิดสมัยแต่ก่อนนะเอมิดคือชุดที่แรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายสังฆราชเนาะก็คือ MATK บวก 12%นะครับ ติด auto skill บวก 5%นะครับ หลบอาวุธบวกอีก 5%นะครับ ติด สเปรย์ burst อ่ะสเปรย์ burst บวก 10%นะครับ แล้วก็ อุ้ยต้านทานเวทลบ15เอ้ย25%นะครับ แต่ว่ามันแรงนะทุกคนมันแรงมัน MATK บวก 12%นะครับ ก็แนะนำให้ยัดเป็น มอร์ดัสนะผมแนะนำให้ยัดเป็นมอร์ดัสมอร์ดัสก็ DEX นะครับ บวก1หน่วยนะครับ เมื่อติดตั้งที่ร่างกาย MATK บวก 7%นะครับ หาก DEX มากกว่า 200 มีผล 2 เท่าก็คือ เราจะได้ถ้าเราเอามอร์ดัสมายัดกับชุดจะได้MATK 14%นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม ก็อีกอันนึงนะครับก็คือสตั๊กเลอร์นะครับผมสตั๊กเลอร์อันนี้แพงผมบอกเลยว่าแพงนะ อันนี้แพงผมกล้าบอกเลยว่าแพง ผมซื้อมาก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ40 wallet ได้แล้วนะครับ40 วอลประมาณนั้นนะครับ นะอัพเอ้ย30วอลเลยประมาณ30วอลแล้วก็เอามาอัพเองนะครับเซตอัพก็ราคาประมาณ10วอลนะครับ ก็ราวๆ40 wallet นะครับผม ถ้าอัพมาแล้วผมก็แนะนำให้อัพนะครับสตั๊กเลอร์นะ ถ้าไม่อัพก็ใช้เอมิดดีกว่านะ ถ้าไม่อัพเนาะสตั๊กเลอร์ก็ติดสเปเบิร์ดนะครับ ติดสเปเบิร์ดนะสเปเบิร์ดบวก 10%นะครับ เวทเจาะเข้าบวก 17%นะครับ แล้วก็ INT บวก 5 หน่วย ต้านทานเวทบวก 13%นะครับ แล้วก็ MATK 3%อันนี้แรงกว่าเอมิดนะครับทุกคน ผมกล้าตอบเลยว่ามันแรงกว่าเอมิดนะครับ ถึงเอมิดจะมี MATK บวก 12%นะครับผม แต่ว่าสตั๊กเลอร์มีเวทเจาะเข้านะครับ เวทเจาะเข้าก็คือเจาะเกราะยังไงก็แรงกว่า damage ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ยัดเป็นมอร์ดัสไปนะครับผม ก็ดีดีมากๆเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ สมัยแต่ก่อนนะครับ ผมยกให้ไวโอลานะครับ ดีนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ดีดิ สมัยก่อนผมยกให้เป็นไวโอลาเพราะว่าไวโอลามันแรงนะครับ MATK บวก 9%นะครับ ผล heal บวก 10%ก็คือเราจะ heal แรงนะครับ นี่นะครับ heal ทีนึงก็17,000เลยนะครับทุกคน แต่ว่ามันมีเวลาไล่บวก 50%นะครับ คือเราจะไล่ช้ามากนะครับ สังเกตดูนะแต่ผมจะไล่ให้ดูนะครับทุกคน ดูนะครับ มันก็ไล่ช้าเอ้ยไม่ใช่ มันก็ไล่ช้านะครับไล่ช้าอะไรล่ะ มันก็ไล่ช้านะทุกคนนี่ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีบางครั้งอาจจะสะท้อนเวทเมื่อป้องกันนะครับ ก็คือว่ามันจะสะท้อนได้นะครับไวโอลาสะท้อนได้นะครับ ก็ผมแนะนำให้ยัดเป็นยูซิลุสนะครับ ถ้าสำหรับใครจะใช้นะครับยูซิลุสก็ประมาณ 20-30 wallet นะครับยูซิลุสเนาะผมมีขายอยู่นะทุกคน <laughs> ก็ skill delay ลบ 0.2 วินาที ติด Spell Burst บวก 1%เมื่อติดตั้งที่อุปกรณ์เสริม skill delay ลบอีก 0.3% MATK บวกอีก 12%นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ได้ลบ delay มา 0.5 วินาทีนะครับ แล้วก็ได้ MATK บวกอีก 12%นะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับ อีกอันนึงเป็น ETR นะครับ ETR เฮ้ยเดี๋ยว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 ขัดตลอดเลย ETR หรือว่าปีกนางฟ้านะครับ ถ้าไม่อัพเหมือนเดิมครับผม ถ้าไม่อัพก็ MATK แค่ 8%นะครับ แต่ว่าถ้าอัพก็จะ MATK บวก 10%นะครับ ฟื้นฟูด้วยฮิลบวก 5%ต้านทานสภาวะบวก 10%นะครับ หลบหลีกบวกอีก 10%นะครับผม แล้วก็มีหลบเวทบวกอีก 5%นะครับ ความแรงเวทบวกอีก 2%นะครับผม ต้านทานมืดบวกอีก 2%นะครับ ก็ถือว่าดีครับผมดีดีมากๆด้วยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำให้ยัดเป็น ยูซิรุสนะครับ ผมไม่แนะนำเป็นหินอื่นนะ จริงๆหินอื่นอะใช้ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีงบแล้วผมก็แนะนำเป็นยูซิรุสนะครับ เพราะว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับสั่งสายสังฆราชนะครับ ก็ประมาณนั้นก็ยัดเป็นยูซิรุสนะครับผม ETR นะครับ ราคาประมาณ 400M หรือว่าประมาณ 20 บาทนะครับ ถ้าไม่อัพก็ 10 บาท 15 บาทนะครับ ประมาณนั้น ราคาแต่ละร้านไม่เท่ากันนะครับ อย่าไปว่าเขาขายแพงนะครับทุกคน อีกอันนึง ผมใช้เป็นต่างหูนางเงือกนะครับ หรือใครจะใช้เป็นต่างหูปัญญาก็ได้นะครับ ต่างหูปัญญาก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ พวกแหวน quest นะครับ แหวน quest ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ พวก กำไลมนุษย์มังกรอะไรเงี้ยครับ ฟื้นฟู 5% นะครับผมนะ หรือจะเป็น เครื่องรางคาชูล่านะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ก็แหวนอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นแหวนต่างหูนางเงือกก็ได้นะครับ แหวนอะไรก็ได้เนาะ ก็ เอ้า โดนตีอีกแล้วทุกคน มันห้าวแล้วเกินมุทะลุ นี่แน่ มันห้าว เดี๋ยวขอรีวิวก่อน โอเคครับผม ถึงไหนละ ถึงแหวนใช่ป่ะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนยัดเป็นเมซาลูน่านะครับ เมซาลูน่าอันนี้ในเกาะก็มีขายนะครับ 80 ถึง 100M นะครับผม หรือว่า 5 วอลถึง 10 วอลเล็ตนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่มันดีดีมากๆเลยนะครับผม ก็ MATK บวก 15% นะครับ MP สูงสุดลบ 40% เมื่อติดตั้งที่อุปกรณ์พิเศษนะครับ MP บวกอีก 40% นะครับ อารมณ์เหมือนกัง A เลยนะครับผม ก็กัง A อ่ะ ถ้าเอามายัด ถ้ายัดกับชุดอ่ะ กับชุดกับอาวุธกับเสริมจะลดเลือดนะครับ แต่ถ้ามายัดกับแหวนพวกกำไลนะครับ จะไม่ลดเลือดนะครับ เมซาลูน่าก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า แค่เปลี่ยนจาก ATK เป็น MATK นะครับผม กัง A ATK บวก 10% แต่ว่าเมซาลูน่า MATK บวก 15% นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็เหมือนเราได้ MATK 15% มาโดยที่เราไม่เสียอะไรเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูทางด้านของ damage ดีเลยดีกว่านะครับผมก็จะ buff skill ที่มันสามารถเพิ่ม damage ได้นะครับก็คือ skill อันนี้เนาะ skill Revelation นะ ประมาณนั้นนะครับมันเขียนอย่างนี้ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ skill พรีเอนะครับ damage อยู่ที่ 6,900 นะครับผมนะ MATK อยู่ที่ 6,900 นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาลองตีมุทะลุดูนะครับว่ามันจะตีเข้าประมาณเท่าไหร่เนาะ นี่ครับอุ้ยติด cri ถ้าติด cri อยู่ประมาณ130,000นะครับผม130,000เนาะ ถ้าไม่ติด cri ล่ะอุ้ยติด cri บ่อยแล้วเนี่ย2 ทีแล้วอะ ถ้าไม่ติด cri อยู่ที่ประมาณ90,000นะครับตีมุทะลุเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปตีพวกกล่องให้ดูนะครับกล่องกับเห็ดเนาะเดี๋ยวจะมาลองตีให้ดูเลยนะครับผมไปก็ดูกันเลยนะผมไปดูกันเลยครับ นี่เราก็ มาถึงกล่องแล้วนะครับผมนะมันชื่อว่าอะไรนะแจ็คบอสนะครับผมนะ ก็ตีทีเดียวนะครับผมก็ระเบิดกล่องได้เลยนะครับก็เวลแบบชิวๆสบายๆนะครับผม ถ้า damage เราถึงประมาณ 6,400 นะครับ damage ประมาณ MATK 6,400 นะครับก็สามารถที่จะระเบิดกล่องทีเดียวตายได้แล้วนะครับผมนะก็ เวลไวๆเลยนะครับตีที3ตัว2ตัว3ตัวนะครับ ก็ถ้าตีที3ตัวก็ทีละ60,000เลยนะถ้าทีเดียว3ตัว ก็ เป็นสายที่เวลไวมากๆเลยนะครับสายสังฆราชเนาะก็เป็น สายอาชีพหนึ่งนะครับที่ สามารถเอาไปทำเป็นสายผลิตก็ได้นะครับเป็นสายพาเวลก็ได้นะครับสายรับจ้างเวลก็ได้เนาะ หรือจะเป็นสาย drop ของนะครับ drop แหวนรูก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เป็นสายที่ครบเครื่องมากนะครับ ถึงมันจะลงบอสโซโล่ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่แต่ว่า ในปาร์ตี้นะครับสังฆราชเป็นสายที่หาตี้ได้ง่ายมากเลยนะครับพอๆกับจอขมังเวทเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เห็ดกันเลยนะครับผมนะไปดูกันเลยนะครับผมไปเลย เอาแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึง เห็ดแล้วนะครับผม map เห็ดแล้วเนาะ ก็ผมลืมไปนะครับว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะครับมันชื่ออะไรนะไอ้ตัวเนี้ยนี่นะครับ เปตาฟี่นะครับนะ เจ้าตัวนี้ก็ ระเบิดทีเดียวตายเหมือนกันนะครับนี่ ก็ตีทีละ70,000เนาะ ก็ EXP ประมาณ 20,000 เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ เขานิยมเวลกันก็คือเจ้าตัวลุกนะครับผมลุกทีเดียวตายไหมนะ ลุกก็ทีเดียวตายเหมือนกันนะครับผมนะ damage 70,000เหมือนกันนะครับ ก็สังฆราชเป็นสายที่ตีค่อนข้างที่จะไวนะครับไวมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็ตีได้แล้วนะทุกคน นี่นะครับ ก็เป็นสายที่ครบเครื่องนะผมคิดว่าเป็นสายที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BC Gamer ด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนครับ ไปเวลต่อดีกว่า